สวัสดีค่ะเด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองของครูน้ำนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูน้ำอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูน้ำจะพาเด็กๆนะคะ ไปเตรียมความพร้อมขึ้นอนุบาล 2 กันนะคะ วันนี้คุณครูน้ำจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียน1ถึง10 กัน แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเริ่มเขียนกันนะคะ เด็กๆต้องไปรู้จักตัวเลขกันก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรู้จักตัวเลขพร้อมกับคุณครูน้ำกันค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเขียนตัวเลข1ถึง10 กันเถอะ ก่อนที่เราจะไปเขียนเรามานับเลขกันก่อนดีกว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พร้อมแล้วไปเขียนตัวเลขกันเลยค่ะ Let's go!
เด็กคะเด็กไปฟังเพลงมาแล้วใช่ไหมคะคุณครูน้ำพาเด็กไปรู้จักกับตัวเลขอะไรคะ1ถึง10คราวนี้นะคะ คุณครูน้ำก็จะพาเด็กไปเขียนตามคุณครูน้ำกันค่ะ แล้วก็เราจะมาดูกันนะคะว่าเด็กๆสามารถเขียนได้ไหมคุณครูน้ำว่าไม่ได้ยากเลยนะคะสำหรับเด็กอนุบาล1ที่มีความพร้อมและกำลังจะขึ้นอนุบาล2นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูครูน้ำสอนการเขียนกันค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ วันนี้นะคะคุณครูน้ำก็จะพาเด็กนะคะ ไปเขียนเลข1ถึง10 กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปพร้อมกับคุณครูน้ำเลยค่ะ วันนี้นะคะที่เด็กๆเห็นอยู่นะคะ คือเลขอะไรคะ เลข1นั่นเองเก่งมากค่ะถ้างั้นไปเขียนตามรอยปะตามครูน้ำกันเลยค่ะ เลข1นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เริ่มจากเส้นตรงเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ แล้วลากเส้นตรงลงมาด้านล่างค่ะอีกหนึ่งรอบนะคะ เขียนเส้นตรงเฉียงขึ้นไปด้านบน แล้วลากเส้นตรงลงมาด้านล่างค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กดูสิคะว่าช้างมีทั้งหมดกี่ตัวนับตามคุณครูน้ำค่ะ1เก่งมากเลยค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ1เก่งจังเลยค่ะ ต่อจากเลข1นะคะก็คือเลข2นั่นเองค่ะเด็กๆค่ะถ้าพร้อมแล้วไปเขียนตามรอยปะตามคุณครูน้ำเลยค่ะ เลข2นะคะ ให้นักเรียนโค้งมาทางด้านขวานะคะ แล้วก็ยาวลงไปด้านล่างค่ะ แล้วก็ลากเส้นตรงมาทางด้านขวาค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ลากโค้งมาทางด้านขวา โค้งลงมาเส้นเฉียงลงมานะคะ ตรงลงมา เสร็จแล้วลาก เส้นตรงมาทางด้านขวาเก่งมากเลยค่ะ เลข2นะคะ ดูเด็กดูสิคะว่ามีลิงทั้งหมดกี่ตัว นับตามมาพร้อมกับคุณครูน้ำเลยนะคะ 1 2 เก่งมากค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ 1 2 เก่งมากเลยค่ะ ตั้งใจทำนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ เลข3นั่นเองค่ะ ให้เด็กนะคะ ลากโค้งจากด้านบน โค้งลงมาตรงกลาง แล้วก็ลากจากตรงกลาง มาโค้งไปด้านหน้านะคะดูกันอีกรอบนึงนะคะ โค้งจากด้านบน แล้วอยากเข้าตรงกลาง แล้วอยากออกมาทางด้านล่าง แล้วโค้งเข้าด้าน บนค่ะนี่คือเลข3นะคะ แล้วเด็กคะเด็กดูด้วยนะว่าเลข3มีหมากี่ตัวนับสิ1 2 3เก่งมากค่ะ ต่อไปคุณครูน้ำก็จะพาเด็กนะคะ ไปเขียนตามรอยปะเลข4กันค่ะเด็กขาเลข4นะคะ ให้เด็กนะคะ เริ่มจากหัวด้านบนเลยนะคะมีเลขอยู่นะคะ ลากเฉียงไปทางด้านซ้ายนะคะ เส้นตรงเฉียงไปทางด้านซ้าย แล้วลากเส้นตรง มาทางด้านขวาค่ะ แล้วเราก็ลากเส้นตรงลงมานะคะ จากเลข1ลงมาเลย เส้นตรงลงมาเลย ผ่านด้าน ตรงลงมาเลข4อีกหนึ่งรอบนะคะ เฉียงไปทางด้านซ้าย เฉียงลงมา แล้วก็ลากเส้นตรงไปทางด้านขวา แล้วก็ตัดเส้นตรงลงมาเลยค่ะ ลากจากหัวลงมาข้างล่างเป็นเส้นตรงลงมาเป็นเลข4นะคะ แม่ไก่นะคะ มีทั้งหมดมีแม่ไก่1ตัว1แล้วมีลูกไก่กี่ตัวนับค่ะ1มีไก่1ตัว1 2 3 4มีแม่ไก่กับลูกไก่ตามจำนวนเลข4เลยเก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะคือเลข5นั่นเองค่ะเด็กคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเขียนตามรอยปะกันเลยค่ะ เลข5นะคะ ให้เด็กนะคะ ลากเส้นเฉียงจาก ลากเส้นลงมาเลยค่ะ เฉียงลงมา แล้วทำโค้งเป็นท้องป่องมาทางด้าน หลังนะคะ โค้งมาท้องป่องลงมานะคะ แล้วโค้งไปด้านหน้านั่นเอง แล้วลากเส้นตรงไปทางด้านขวานะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ลากเส้นตรงเฉียงลงมาด้านหน้า แล้วโค้งไปด้านหลังทำเป็นท้องป่องนะคะ เลข5ท้องป่องไปด้านหลัง แล้วโค้งไปด้านหน้า แล้วก็เส้นตรงไปทางด้านขวาเก่งมากเลยค่ะ มานับซิว่ากระต่ายมีทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 อีกหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3 4 5 เก่งมากเลยค่ะเด็กๆค่ะ ต่อไปเลขอะไรคะเด็กๆคะเด็กรู้ยัง ต่อไปคือเลข6นั่นเองค่ะ ถ้าเด็กพร้อมแล้วนะคะ ไปเรียนกันเลยค่ะ ไปเรียนเขียนกันเลยนะคะ ดูคุณครูน้ำนะคะ เลข6นะคะ เขาให้เด็กๆนะคะ เริ่มจากเลข โค้งนะคะ โค้งวนไปทางด้านซ้าย ยาวตรงลงมา โค้งกลับ เข้ามาข้างในเป็น หัวเข้ามาค่ะ เห็นไหมคะ เลข6นะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ให้นักเรียนโค้งไปทางด้านซ้ายยาวลงมา แล้วก็วนกลับเข้ามาทางด้านขวา แล้วก็วนไปทางด้านหน้า เก่งมากเลยค่ะ เลข6นะคะ เขียนแบบนี้ เด็กดูซิ มีพี่เต่าทั้งหมดกี่ตัว นับพร้อมกับคุณครูน้ำเลยนะคะ 1 2 3 4 5 เก่งมากเลยค่ะ เด็กคะ ต่อไปเลขอะไรคะ เด็กรู้หรือยังถ้าเด็กรู้แล้วเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเลข7นั่นเองถ้าพร้อมแล้วไปเขียนตามรอยปะตามคุณครูน้ำกันเลยค่ะ เลข7นะคะ ให้นักเรียนลากจากเส้นที่1เห็นไหมคะ มีวงกลมอยู่เห็นไหมคะ ลากเส้นตรงไปทางด้าน ขวา เก่งมากเลยค่ะ แล้วก็ลากตรงเฉียงลงมาทาง ข้างล่างค่ะ เก่งมากหนึ่งรอบนะคะ ลากเส้นตรงไปทางด้านขวา แล้วก็ลากเฉียงลงมาทางด้านล่างนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยตอนนี้ไปดูซิว่าเป็ดของคุณน้ำมีทั้งหมดกี่ตัว นับพร้อมกับคุณครูน้ำนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 เก่งมากเลยค่ะเด็กๆค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูน้ำนะคะ ก็จะพาเด็กไปรู้จักกับเลขอะไรคะ เลข8นั่นเองค่ะ ถ้างั้นนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ไปพร้อมกับคุณครูน้ำกันเลยค่ะ เลข8นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เริ่มจาก ทางด้านนี้นะคะให้นักเรียนนะคะ โค้งไปทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ลากเส้นลงมาทางด้านขวา แล้วก็โค้งไปด้านหลัง ขึ้นไปด้านหน้านะคะแล้วก็กลับมาตัดกันตรงกลางแล้วก็โค้งไป ด้านหน้าค่ะอีกหนึ่งรอบนะคะ ให้นักเรียนนะคะ โค้งไปทางด้านซ้าย ลากลงมานะคะแล้วก็โค้งไปทางด้านขวา แล้วก็ลากขึ้นไปด้านหน้า แล้วก็โค้งกลับมานะคะ ตัดเป็น วงกลมค่ะแล้วก็โค้งไปทางด้านขวา ชนกันค่ะ นี่เลข8นะคะให้นักเรียนนับปลาที่ปลามีกี่ทั้งหมดกี่ตัวนับพร้อมกับคุณครูน้ำนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8เก่งมากเลยค่ะเด็กๆค่ะตั้งใจเขียนเลข8นะคะ เมื่อกี้เราเขียนเลข8ไปแล้วนะคะต่อไปเราก็ต้องไปเป็นเลขอะไรคะ เลข9เก่งมากเลยค่ะเด็กๆค่ะเพราะพร้อมแล้วนะคะไปเขียนเลข9กันค่ะเลข9นะคะให้นักเรียนเขียนจาก ตรงกลางนะคะ ลากขึ้นไปวงกลมลากขึ้นไปทางด้านซ้าย แล้วลงมาทางข้างล่างแล้วก็ วงกลมขึ้นไปทาง ขวา นะคะแล้วก็ลาก เส้นนะคะขึ้นมาทางด้าน หน้าค่ะอีกหนึ่งรอบนะคะ ลากวงกลมไปทางด้านซ้ายแล้วลากลงมาค่ะ แล้วขึ้นไปทางด้านขวา เสร็จแล้วนะคะลากเส้นตรงลงมาโค้งไปทางด้าน หน้านั่นเองค่ะเก่งมากเลยค่ะคราวนี้มานับดูซิว่าแมวมีทั้งหมดกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9เก่งมากเลยค่ะแมวมีทั้งหมด9ตัวนั่นเองต่อไปตัวเลขตัวสุดท้ายคือเลขอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะเลข10มี1กับ0เลข1คุณน้ำสอนไปแล้วใช่ไหมคราวนี้นะคะให้เด็กลากตามคุณน้ำเหมือนเดิมเลข1นะคะเส้นตรงเฉียงขึ้นด้านบนลากเส้นตรงลงมา ด้านล่างอีกหนึ่งรอบนะคะ เฉียงขึ้น ด้านบนลากเส้นตรงลงมาด้านล่างค่ะเก่งมากเลยค่ะคราวนี้ดูเลข0ให้ลาก เส้นก่อนนะคะคือลากเส้นไปทาง ซ้ายนะคะ ลงมา แล้วโค้งขึ้นทางขวาไปชนกันค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ลากทางซ้ายลงมาทางด้านล่าง เส้นโค้งขึ้นไปด้านบนทางด้านขวานะคะ แล้วก็ให้เส้นตรงกันค่ะ เก่งมากเลย คราวนี้เรามานับกันว่าผึ้งมี 10 ตัวจริงไหม นับพร้อมกับคุณครูน้ำเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เก่งมากเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กขาไปดูคุณครูน้ำสอนการเขียนเลข 1 ถึงเลข 10 มาแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูน้ำจะพาเด็กๆนะคะ ไปทบทวนเลข 1 ถึงเลข 10 กันอีกหนึ่งรอบนะคะ เลข 1 คือเหมือนอะไรคะ เหมือนเสาธงเก่งมากเลยค่ะ เลข 2 เหมือนคอเป็ดใช่ไหมคะ เลข 3 เหมือนนกบิน เลข 4 เหมือนเรือใบ เลข 5 พุงป่อง เก่งมากเลยค่ะ เลข 6 นกหวีดเหมือนนกหวีดนะคะ เลข 7 เหมือนไม้เท้าคุณตา เลข 8 เหมือนแว่นตา เลข 9 คือ หัวขึ้น และเลข 10 มี 1 กับ 0เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะให้เด็กนะคะ พยายามท่องแล้วก็จำไว้นะคะ เด็กๆจะได้เก่งนะคะ ว่าเด็กๆจำเลข 1 ถึงเลข 10 ได้นะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ เดี๋ยวไปฟังเพลง1ถึง10 กันอีกหนึ่งรอบนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูน้ำขอลาไปก่อนนะคะ เจอกับคุณครูน้ำในสัปดาห์หน้านะคะ สัปดาห์นี้บ๊ายบายค่ะ
เด็กๆ วันนี้เราจะมานับเลข1ถึง10กัน พร้อมกันแล้วใช่ไหม ไปกันเลย 1เหมือนเสาธง 2เหมือนคอเป็ด 3เหมือนนกบิน 4เหมือนเรือใบ 5พุงปอง 6หัวลง 7ไม้เท้าคุณตา 8เหมือนแว่นตา 9หัวขึ้น 10มี1กับ0แล้วเลข0ล่ะ เหมือนอะไรนะ
สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ กลับมาพบกับคุณครูน้ำอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมท้ายบทนะคะ วันนี้นะคะคุณครูน้ำจะพาเด็กนะคะ ไปทำกิจกรรมทั้งหมด 10 ใบโอ้โหเยอะมากเลยนะคะ ให้เด็กของครูน้ำนะคะทำวันละ 2 ใบนั่นเองค่ะ ถ้างั้นนะคะ พร้อมแล้วไปทำกิจกรรมทั้งหมด 10 ใบกันเลยค่ะ วันที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนของครูน้ำนะคะ เขียนตามรอยปะคือเลข 1 และเลข 2 นั่นเองค่ะต่อไปวันที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนของครูน้ำเขียนตามรอยปะเลข 3 และเลข 4 ค่ะ วันที่ 3 นะคะ ให้นักเรียนของครูน้ำนะคะ เขียนตามรอยปะเลข 5 แล้วก็เลข 6 นั่นเองค่ะ ต่อไปวันที่ 4 นะคะ ให้นักเรียนของครูน้ำนะคะ เขียนตามรอยปะเลข 7 และเลข 8 นั่นเองค่ะ วันที่ 5 นะคะ ให้เด็กของครูน้ำนะคะ เขียนตามรอยปะเลข 9 แล้วก็เลข 10 นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆค่ะ ต่อไปนะคะ ขอให้เด็กของครูน้ำนะคะ ตั้งใจฝึกเขียนตามรอยปะ เพื่อจะเป็นเด็กอนุบาล 2 อีก 1 เทอมนะคะ สู้ๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ